จะบอกว่าเรือสปีดโบ๊ท ชื่อเรืออะไรน้องดา เจ็ตสกี พูดผิดเจ็ตสกีนะคะจะบอกว่าเป็นลำเดียวที่เข้ามาคนเดียวนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นรอบที่2แล้วนะที่เขาเข้ามาแล้วเขาเอา ของที่จะมาให้คนนะคะใส่กระสอบมาอย่างดีแล้วก็เขาแจกได้หลายหลังคาเรือนเลยอ่ะอันนี้คือจะบอกว่าสุดยอดมากๆแล้วก็นับถือน้ำใจเขามากเขาเข้ามาแค่คนเดียวนะไม่ได้ซ้อนสองอะไรกันมาแล้วก็เขาแบบแจกของได้หลายหลังเลยอ่ะเอาจริงๆอันนี้คือมารอบสองแล้วนะคือจะบอกว่าสุดยอดมาก
เป็นไงพี่น้องเจ็ตสกีไปช่วยเขต8ไอ้สวปากดีบอกไม่ได้ไปช่วยไปแข่งเจ็ตสกี มันพูดได้ไงวะนี่คือคุณภาพสวไทยครับนี่คือคุณภาพสวตามที่ทำเห็นหน้าสื่อในหลายๆเคสในหลายๆกรณีนะครับถูกอะไรครับถูกคณะกรรมการชุด26นะฮะ ส่งเรื่องให้กกต.ให้ดำเนินคดีครับแต่นะครับไปร้องผู้เกี่ยวข้องร้องคนนู้นร้องคนนี้นะครับแทนที่จะยินดีกับการตรวจสอบครับมาวันนี้โอละพ่อครับเจ็ตสกีครับพวกคุณน่ะเป็นไงครับไม่มีที่เล่นเหรอไม่มีที่แข่งเรือเหรอถึงไปใช้เขต8ที่เขาน้ำท่วมนะแข่งเรือกันไอ้สวมันพูดไว้อ่ะใครที่เป็นแฟนคลับเจ็ตสกีออกมาแก้ข่าวหน่อยสิ